สวัสดีครับทุกท่าน
อ่ะคุณอาโปคะกลับมาอีกครั้งกับผลงานการแสดง
ครับ ครับ
หายหน้าไปกี่ปีเอ่ย
2 ปีมั้งครับ2 ปีนิดๆครับ
เออเอออย่างตอนนั้นเราตัดสินใจยังไงแบบไม่รับงานละครแล้วหรือยังไง
ก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับก็แค่รู้สึกว่า เราอยากทำอย่างอื่นมากกว่า
อืมอืม
อืม
ครับก็แค่เปลี่ยน direction เลย
ก็คืออยากพักงี้เหรอครับโป
เออ
มาไม่ได้อยากพักครับแต่แค่รู้สึกว่าเรามีณเวลานั้นคือมันประมาณ24 24 25ประมาณเนี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าอีก5
อืม
ปีเรา30แล้วอ่ะเรา
อ่า
อืม
เลยรู้สึกว่าถ้าเราเล่นละครต่อไปเนี่ยโดยที่ยังไม่ได้ทำอย่างอื่นเนี่ยเราจะรู้สึกเสียดายเวลามากเลย แล้วก็รู้สึกเริ่มตัดสินใจตั้งแต่ตอนนั้น
อืม เออแล้วที่ผ่านมาไปทำอะไรมาบ้าง2
ออกไปหา passion
ปี
ใหม่
จริงๆโบได้ไป พยายามจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศแต่ว่าณเวลานั้นอ่ะมันมีสถานการณ์โควิดเข้ามา
อืม อืม
โบ ทุกอย่างมันเปลี่ยนมันเป็นการเรียนออนไลน์หรือแม้แต่สังคมที่เขาใกล้ชิดกันค่อนข้างมากเนี้ยทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมด
อืม อืม
ก็เลยตัดสินใจกลับมาครับ
อืมแล้วการเรียนตรงนั้นมันจบเสร็จสิ้นหรืออะไรไหม
ยังเลยจริงๆยังแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยด้วยซ้ำ
เออเออ
ก็คือตอนแรกวางแผนจะบินแล้วอย่างนี้เหรอครับโบ
เพราะ
ไปแล้วไปแล้ว
บินไปแล้ว
บินไปแล้วอ๋อ
บินไปแล้วใช่ครับ
เออเออเออ
บินไปแล้ว
แต่กลับมาก็พลิกเป็นสายวายไปเลยซีรีส์วายไปเลย
ก็ต้องกลับมา
ครับ คือรู้สึกว่า ด้วยบทด้วยทีมงานเนี้ยคือเราได้คุยกันก่อนแล้วแบบเราชอบ attitude เขาที่ direction เขาคือแบบทุกคนเลือกที่จะแบบตั้งใจทำงานไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคือตั้งใจทำให้เต็มที่ที่สุดก่อน
อืม
เรารู้สึกว่าเมื่อคนตั้งใจอ่ะ เราอยากจะร่วมงานด้วย
อืม
อะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็น วิธีการเล่าเรื่องหรือว่าการแสดงในแบบอื่นๆที่เราอยากจะลองอยู่แล้วด้วย
อืมอืมจริงๆมันกระทบไหมการที่เราตัดสินใจรับซีรีส์วายอะไรเงี้ย
กระทบกับเรื่องอะไร
เพราะก่อนหน้านี้เราก็เคยมีข่าวว่าแบบลือหึง
เออ
ว่า
อาโปเป็นเกย์
เออ
เขาเคยลือหึงแล้ว
ว่า
ครับ
มันเคยลือหึงมาก่อนหน้านี้มันยิ่งกระทบไหมคุณ
อืม เอาจริงไหมเรื่องนั้นไม่เคยอยู่ในหัวเลย
เออ
เพราะเราไม่ได้รู้สึกว่า คนที่เป็นเพศที่3เนี่ย
อืม
หรือเป็นอะไรก็ตาม LGBTQ เนี่ยเขาแตกต่างเรารู้สึกว่า
อืม อืมอืม
มันเป็นเพียงความชอบอ่ะมันเหมือนการที่คุณชอบกินผัดกะเพราสมมติ
อืม อืม
แต่คนอื่นก็ไม่ได้ชอบกินผัดกะเพราที่รสเดียวกับคุณ
อืม อืม
นั่นหมายความว่าทุกวันนี้บวกกับการที่โลกเปิดกว้างแล้ว
อืม
ดังนั้น เป็นอะไรก็ได้ที่อยากจะเป็นที่รู้สึกว่าตัวเองมีความสุขที่สุด
อืมอืม อืม
ครับ
อืมแต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสคนจะมองอะไรยังไงถ้าหลังจากนี้ภาพมันออกมาอีกอะไรเงี้ย
เพราะว่าคนที่ควรทำให้มีความสุขมากที่สุดคือตัวเรานะ
อืมอืม
ไม่ใช่คนอื่น
อืม
ครับ
อ่ะแล้วหลังจากนี้ยังไงคะเราต้องเริ่มกลับมาเรียนการแสดงใหม่เลยไหมเพราะว่าหายไปนาน
ตอนนี้ก็ กลับมาเรียนการแสดงอีกครั้งครับผมแล้วก็
อืม
กลับมา ในที่เราเคยอยู่คือแบบในเบื้องหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็แรกๆก็รู้สึกตื่นเต้นพอไปสักพักก็รู้สึกว่าเราเริ่มปรับตัวได้แล้ว
เออ เออ อืม
เราเริ่มรู้สึกว่า เราสบายตัวมากขึ้นคือหมายความว่าอยากทำอะไรก็ได้ทำมากขึ้นเพราะด้วยความที่โลกเปิดกว้าง
อืม เออ
สื่ออินเทอร์เน็ตสื่อทุกอย่างเปิดกว้างมาก
ค่ะ
ไม่ได้จำกัดแค่ว่าแบบ1หรือ2หรือ3เนี่ย
อืมจริงหลายคนก็มองว่าเหมือนเราเป็นแบบพี่ใหญ่สุดในกองเพราะประสบการณ์มากสุดอะไรเงี้ยเราต้องแบบมีคอยให้คำแนะนำใครอะไรไงไหม
ครับ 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 ก็มีบ้างครับมีบ้างเพราะด้วยความที่งานมันเป็นทีมทีมเวิร์กดังนั้นคือทุกคน
อืมอืม
จำเป็นต้องมี direction ที่ตรงกันคือการตั้งใจทำงาน
อืม
แล้วก็ ความที่ไม่มีอีโก้ต่อกัน
อืม
ดังทุกคนก็ให้ความร่วมมือดีที่แบบรับฟังแล้วปรับปรุงแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ
ดูเรากลับมาครั้งนี้ดูเราสดใสดู
อืม
happy กว่าเดิมนะครับผม
ก็รู้สึกว่า เราเป็นตัวเองมากขึ้นคือหมายความว่าเราไม่ได้
อืม
จะต้องทำแบบนี้เพราะว่า
อืม
ควรจะเป็นแบบนี้หรือควรจะเป็นแบบนั้นเพราะโปรู้สึกว่าชีวิตเราควรจะเลือก
อืม อืม
อืม
ทำมันด้วยตัวเอง
อืมอืม
ครับ
อย่างตอนนี้เองเราก็ยังคงเป็นอิสระยังไม่ได้
ตอนนี้เพิ่งเซ็นสัญญาไปกับฟรีมาเนีย
อ๋อเซ็นกับฟิลมาเนีย
ครับ
อืม
ครับ
เลย
เซ็นกับค่ายไปเลย
แล้วก็ ใช่ใช่ใช่เซ็นกับค่าย
อืม อะไรอย่างกับสัญญาเก่ากับทางผู้จัดการเองเนี่ยก็คนละครึ่ง
ก็ยังอยู่ครับ ก็ยังอยู่ใช่ก็ยังอยู่ใช่
อืม คือไม่ได้แบบว่า ออกไปเลยอะไรขนาดนั้น
ไม่ คือด้วยความที่เราสนิทกันมากอยู่แล้วเรามองกันเป็นพี่น้อง
อืม อืม
มากมากกว่า partner ร่วมงานครับ
อืมอืม
อย่างโปรมาสายวายอย่างเงี้ยก็คือจะหลังจากนี้คือจะเอาดีทางด้านสายวายเลยไหมฮะ
ก็ ต้องรอดูไปว่า feedback จะเป็นยังไงแต่สุดท้ายแล้วคือโปรมองมันในเรื่องของการแสดงมากกว่าโปรมองในเรื่องของ
อืม
การทำงานที่มันเปลี่ยนไปที่มันสบายขึ้นที่
อืม
ดูใกล้ตัวเรามากขึ้นวิธีการพูดหรือสิ่งต่างๆอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ถ้าสมมติเวนี้มันเปรี้ยงป้างขึ้นมาก็คือ คน request ก็ไม่ติดใช่ไหม
ก็ไม่ได้ติดอะไรครับ
อืม
อืม
ก็แต่ว่าอาจจะต้องดูด้วยตัวเนื้อบทอีกทีหนึ่งเพราะว่าที่ตั้งใจมารับเรื่องนี้เพราะว่าด้วยความที่เป็นแอคชั่น
อ่า อืม
อืม
แล้วก็ไม่ได้มีแบบ เขาเรียกว่าเคะกับเมะนะ
เออเออ
ครับ
อืม
เออ
เพราะว่าเขามองว่า ทุกตัวมีเหตุผลของการกระทำ
อืม
คือเหตุผลคืออะไรเนี่ยต้องไปดูในเรื่องว่าทำไมถึงจากที่ชอบผู้หญิงอยู่เนี่ยกลายมาเป็นชอบผู้ชาย
อืม
ดังนั้นคือมันมีเหตุผลที่น่าสนใจเลยครับก็เลยรับเล่น
อืม
อืม
อืมอ่ะ
เตรียมตัวรับมือหรือยังกับการในหลังจากนี้เราจะมีฐานแฟนคลับในเรื่องของ
เออ ด้อมด้อมด้อม
พวกวายเกิดขึ้นอย่างเงี้ย
ก็ปล่อยให้เป็นไปครับ
เออ
อืมอืม
ก็ ตอนนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เออแต่ด้อมเราก็ค่อนข้างจะรุนแรงเหมือนกันนะฮะ
เออ
รุนแรงเหรอครับ
การแสดงออกระหว่างเรากับเขากับคุณมาย
อ๋อเหรอครับ อ๋อครับผมครับ
เออ
<laughs> ครับผม
<laughs> ก็บ้านป่าเมืองเถื่อนสมชื่อ
ครับ ใช่ใช่ใช่คือพวกเราค่อนข้างมีความ มีความเป็นผู้ชายค่อนข้างสูงครับดังนั้นคือมันเวลาคุยกันหรืออะไรเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งมันกลับกลายว่าเอ้าเขาดันชอบ
เออ
อะไรครับครับ
การ service แฟนคลับก็จะเป็นแบบสไตล์เราเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ก็เป็นอย่างนั้นนะครับผม
เออ
เออ โอเคครับ
โอเคขอบคุณ